เคยสงสัยไหมว่าสินค้าที่เขามีดาราเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย สินค้ามันดีจริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่การตลาด ซึ่งดิฉันเป็นติ่งของยายพิมพิมประภานางออกกูต้าถังมาค่ะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าเขาเนี่ยมีผิวที่ดีอยู่แล้ว หรือว่าผิวขาวอยู่แล้ว ผิวใสอยู่แล้วหรือเปล่าถึงมาขายของน้องกูต้าถังชิโรอิชิโลใจ ซึ่งเขาบอกเลยว่าขาวไวแต่ไม่อันตราย เพราะว่ามีการตรวจสอบจากสถาบันแพทย์ผิวหนังมาแล้วว่า คนแพ้ง่ายใช้ได้แค่การทามันสามารถสร้างกลูต้าจากใต้ชั้นผิวหนังเราได้ เวอร์มาก ขอแบบไม่อวยนะ มึงเนื้อครีมดีมาก เนื้อครีมคือแตกตัวเป็นน้ำแล้วที่สำคัญคือแบบกลิ่นคือแบบดีมาก กลิ่นผู้ดีอะเออ แล้วเนื้อมึง ให้ดูนะ ให้ดูความเนื้อก่อน ให้ดูความเนื้อก่อน ว้าซึม เป็นไรก่อน